สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid ครับ อี พี ที่ ยี่สิบสาม ครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับ มาลุยกันต่อเลยดีกว่า จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราล่าถอยมาตรงบริเวณโบสถ์นะฮะ โบสถ์อยู่ประมาณ ประมาณนี้ นี่ ตรงนี้เป็นโบสถ์ จะทำสัญลักษณ์ก่อน โบสถ์ โบสถ์ที่เป็นหลุมศพอะนะ เอาเป็นสีนี้แล้วกัน อยู่ตรงนี้ เราสู้แล้วก็เกิดอาการง่วงครับ ก็เลยล่าถอยออกมาตรงนี้ก่อน ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนแปดครับ อยู่ น่าจะอยู่ในช่วงหน้าฝนหรือเปล่า ฝนใกล้หนาวแล้ว เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดช่วงมกราถึงเมษาในเกมเนี่ย จะเป็นฤดูหนาวนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่รอดไปถึงฤดูหนาวหรือเปล่าครับ ตอนนี้ตัวละครของเราก็เอาชีวิตรอดมาแล้ว หนึ่งเดือนนะฮะ มันหลบอยู่ที่ safe house ของเราเป็นโรงแรมครับ มี safe house อยู่หนึ่งหลัง ทำสัญลักษณ์ไว้หน่อยดีกว่า safe house สัญลักษณ์เป็นอะไรดีนะ เป็นบ้าน เต็นท์เล็กๆ สีแดง safe house เขียนงี้ไหม safe house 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 <laughs> โอ้ย หนวดขึ้นละ ใส่หน้ากาก ดูไม่ค่อยรู้ โกนหนวดหน่อยดีกว่า ไม่ค่อยชอบไว้หนวด โกนหนวด โอ้โห ดูถือมีดดิ อ๋อ เขาใช้กรรไกรนะ โอ้โห ทัศนวิสัยแย่มากครับโอ้โห ซอมบี้ ต้อนรับเราแต่เช้าเลยนะ เสียงฝนทำให้ซอมบี้เดินมั่วนะฮะเนี่ย หาบุหรี่ดูดูตอนนี้ ยังมีซอมบี้แบบนี้หนึ่งตัวฮะ ภาพตรงนี้ไม่โหลดนะครับโอ้โห ภาพมันไม่โหลด โดนกัดไปด้วยเมื่อกี้นี้ เหมือนเสื้อจะป้องกันได้นะ ที่โดนเข้าที่ไหนหรือเปล่าไม่มีนะ อันตรายครับ ภาพไม่โหลดจะแย่เลย กระเป๋าอะไรนะกระเป๋านักเรียนเหรอ ไม่โหลดซอมบี้เขาเราก็ไม่เห็นนะดิ เล่นโหมดแบบไหนเนี่ย โอ้โหฟันแบบดิจิตอล ทำไงดีอะภาพไม่โหลดนี้ เดี๋ยวต้องออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวไหม ตรวจสอบสิ ศีรษะลำคอเรามีอะไรกันลำคอไหมฮะ อันนี้ไหม นี่ ตรวจสอบเนี่ยเมื่อกี้ผ้านี้กันกันกัน น่าจะกันการกัดที่คอนะฮะเนี่ย โอ้โหโชคดีมากครับ ซ่อมแซมรูที่ขาดด้วยเศษหนังไปก่อน คือการตัดเย็บเรายังไม่เยอะนะครับ ถ้าการตัดเย็บเยอะเนี่ยเราจะสามารถซ่อมตรงการกัดให้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนป้องกันการข่วนเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะตอนนี้การตัดเย็บเรายังน้อยอยู่ แค่ขั้นสองครับ ไปเคลียร์บริเวณโบสถ์กันต่อ บริเวณโบสถ์ไปนะ มาเก็บตกอีกนิดนึงอีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อย โอ้โหเดินมั่วหมดแล้วครับ โอ้โหแย่ละ หลังนี้ไหมครับ เล่น โฟกัสครับ เดี๋ยวถอยครับ โอเควุ้นเราดีอยู่ครับ อืม เช็คของมาพลางๆ แผนที่หลุยส์วิลแยะ โอ้เต็มซอมบี้อยู่เต็มไปหมดห้ามไปนะ เราอยู่ตรงนี้ถัดไปอีกสามประตูรีบเอายามาเร็วเข้า ดิเอโก้ดิเอโก้มาราโดน่าหรือเปล่า เปิดไฟหน่อยเก้าโมงแล้ว เราจะเข้าบ้านหลังนี้ เช็คดวงดูสักหน่อย โอ้โหกระจกพังขนาดนี้ แถมบ้านนี่ถูกปิดตายด้วย โชะโชะเชะโชะเชะไป สิบโมงครับ อ่า มีสมาชิกอยู่ข้างใน อ๋อ เขาติดไม้ หลังบ้านไม่รู้เยอะหรือเปล่า เปิดไฟฉายช่วยฮะ อันนี้ปิดไฟฉายนะครับ โอเค มีประตูอยู่ โอ้ มีดเดินป่า สภาพไม่ค่อยดีครับ แต่ก็เก็บไว้ ทั้งมีดทั้งหอกนะเนี่ย แสดงว่า มีผู้รอดชีวิต หนีเข้ามาอยู่ในนี้ครับ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดครับ โอ้ ทั้งกุญแจบ้านร่องรอยการต่อสู้ครับ ระแวงหลังมากกว่า บ้านนี้ก็ถูกปิดตายอีกเหมือนกันครับ แต่ได้มีเดินป่าดีสักเล่ม เข้ามาครับนายช่าง โอเค มีดทำครัว ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ โอเค เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวอย่าเพิ่งโลภครับ เช็คดูดีๆครับ ซอมบี้ survivor จริงๆด้วยครับ ชุดเหมือนชุดผู้หญิงนะเนี่ย เออ ไม่มีอะไรดีเลย นี่มันใส่ตรงไหนอะ นี่ฟาดเข้าไป เดี๋ยวบ้านไหนที่เราเข้าไปแล้วนะ จะทำสัญลักษณ์วงกลมไว้ แต่เราคือไม่มีซอมบี้ ประมาณนี้แล้วกัน คร่าวๆเวลามาฟาร์ม เราจะเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเลย แล้วเราก็ พอเราเคลียร์หมดแล้วเราก็ จะเป็นสัญลักษณ์กากบาท เปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นกากบาท น้ำหนักอยากเพิ่มตรงนี้มากครับ แต่ต้องแบบฟิตฟิตอะ เพิ่มความฟิตอะ เก็บยากมากครับ เคลียร์ นอกบ้านก่อน ถนนเส้นนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปเอาบ้านหลังนี้ก่อน เพื่อคุมหนัง กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่จุดยี่สิบแปด ลดภาระแปดสิบ แจ่มเลยอันนี้กระเป๋า โอเคไปกันต่อ บ้านนี้เหมือนมีอะไรนะเมื่อกี้ปิดไว้เหมือนมีสตอรี่บางอย่างครับเข้ามาก็เจอชุดทหารเลยครับ นั่นเนี่ย กล่องหีบนั้นน่าน่าสนใจมากฮะ ประตูก็ถูกปิดครับค่อนข้างที่จะเป็น safe safe house ได้อีกหลังหนึ่งนะโอ้ my god คันตนะ ของดี มันเป็นบอล สถานะ เก็บไว้ครับไม้เป็นบอลติดตะปู โอ้คันตนะ นี่สวมใส่ ส่วนไหนนะครับโลกอาร์มมาแขน ชุด ชุดเดินป่า สวมใส่ดีครับ โอเค ไปต่อ หนักเลย หิวไว้ก่อน นี่น่าจะเป็นห่วงยางนะเป็นพ็อป อือหือเต็มสูบนี้ ในเวลาอัปเกรดเวส สวมใส่ body สวมใส่ armor สวมใส่ธรรมดาไปก่อน นี้ทิ้งไปเลย ถุงเท้ายาวเก็บไว้ครับ กุญแจเลื่อน อาหาร แก๊สแมส โอ้ การป้องกันเราเป็นไงครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นๆนะทุกคน กับชุดเซตนี้นะทุกคน โอ้โห ได้ปกคลิปแล้ว นี่ เซตโลกโกรบ จอมโจรนะ คืออันธพาลนะโลกที่แปลว่าอันธพาลหรือเปล่า โอ้โห นี่เป็นเวลาสี่โมง ฝนยังตกอยู่ น้ำหนักก็เยอะ โอ้โหเราลืมย่องฮะ เตลเตล ผมเอาของมาเก็บท้ายรถครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพักในบ้านที่เราได้ชุดมาเมื่อกี้นี้นะ มีการอะไรครับ เปียก เหงื่อชุ่มชื้นนะครับ ไม่รู้ว่าฝนหรือเหงื่อ น่าจะฝนแหละ แม่ รู้สึกกระหายน้ำ คนถอดเสื้อผ้าขาดน้ำนะ ในทักษะโอเคลง เอากุญแจออกครับ เริ่มง่วง เอาแล้ว damage ไม่เข้าแล้ว เพื่อที่จะได้ไม้กระดานมาปิดไว้อย่างมัน อันนี้ปิดแล้ว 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 ปิดม่านแล้วก็ติดแผ่นกั้น แผ่นกั้น โอเค เติมน้ำหน่อยปึ๊บ ประตูนี้แยก ต้องมีไขควงเราไม่ติดไขควงมาช่างมัน โอเคครับ คลิปนี้ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ขอแค่สิบไลค์ครับ คิดซะว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โชคดีครับ ที่เรารัก Zomboid เหมือนกัน